สวัสดีครับผม วันนี้พบกับผมนักการในช่องของนักตกปลาพาแซบครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยเรื่องกบกระโดดกันครับทุกคน บางคนก็ยังสงสัยว่ากบกระโดดคืออะไรใช่ไหมครับ บางคนก็คิดว่าน่าจะเป็นตัวกบจริงๆแล้วเอาไปตกปลาช่อนใช่ไหม เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ากบกระโดดคืออะไร และทำไมเขาถึงเรียกใช้กบว่ากบกระโดดครับผม กบกระโดดก็คือไม้ที่เราเอามาทำแล้วก็ไปหลอกปลาช่อนได้ครับ เดี๋ยวเรามาดูครับผม เดี๋ยวผมจะเอาตัวอย่างให้ดูนะ เนี่ยครับ ที่อยู่ในมือผมเนี่ยก็คือกบกระโดด รุ่นสามเหลี่ยมครับผม เห็นไหมครับ ขนาดสี่เซน นี่แหละครับคือกบกระโดดทำมาจากไม้นะครับทุกคน บางคนก็จะเข้าใจผิดว่า ทำมาจากอะไรไม่รู้เนี่ยเวลาประกอบร่างเรียบร้อยก็จะเป็นแบบนี้ทำสีทำอะไรเรียบร้อยครับผม ทำสีติดสติ๊กเกอร์เคลือบเงา ก็จะหน้าตาจะเป็นแบบนี้ครับผม แต่ที่เขาเรียกว่ากบกระโดด ก็คือเวลาเราตีไปลงน้ำนะครับเขาก็จะกระโดดมาเหมือนกบครับผมก็เลยเรียกกันว่ากบกระโดดอันนี้จริงแล้วมันเป็นไม้ครับผม ไม้ แล้วก็มาทำให้มันออก action ให้มันกระโดดเวลาเรา ตีเหยื่อออกไปแล้วก็กอมาแล้วก็มันก็จะกระโดดเหมือนกบปลาช่อนก็นึกว่าเป็นกบครับผมมันก็งับเข้าให้ครับผมบางคนเห็นผมทำนะเขาบอกว่า เอาไม้ไปหลอกปลาแล้วปลาที่ไหนจะมากินไม้ครับผม คือมันเป็นลักษณะนี้ครับบางคนก็บอกว่ามันเหมือนปลาหมึกมีน้องที่อยู่ฟินแลนด์เขาบอกว่า <laughs> ไม่เหมือนกบเลยเขาบอกมันเหมือนกับปลาหมึกเขาบอกนี่นี่คือหนวดปลาหมึกนี่ก็ตัวปลาหมึกเขาบอก แล้วก็ action มันคือเวลากอไปแล้วก็ มันกระโดดครับผม ก็เลยเรียกกันว่ากบกระโดด ก็มีขนาดหลายหลากหลายเซนครับผมขนาด สามเซนสี่เซนห้าเซนก็แล้วแต่คนทำนะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยรุ่นนี้ผมชอบมากสามเหลี่ยมสี่เซนลงน้ำได้เรื่องทุกทีครับผมรุ่นนี้ ไม้หลอกปลาอย่างที่บางคนเขาบอกว่าเอาไม้ไปหลอกปลาช่อนปลาช่อนก็เป็นปลาล่าเหยื่อครับผม อะไรวิ่งผ่านหน้ามันก็กัดหมดนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมกันว่ามันล่าเหยื่อ กินกบกระโดดยังไงครับผมเดี๋ยวไปชมคลิปกันครับ เหยื่อตกเอาเลย มาแล้วมาแล้ว โดนครับทีนี้โดน เห็นไหม กล้องไม่รู้เนี่ยครับ โดนแล้วครับน่าจะโดนไปหนึ่งตะขอครับผม เดี๋ยวผมจะยกเลยครับผม